โมมากิน Channel
สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับโมช่องโมมากิน Channel นะคะ ตอนนี้นะคะ โมก็อยู่ที่แถววัดหน้าพระธาตุค่ะ ทางเข้าหมู่บ้านหัวเมืองนะคะ เป็นร้านอาหารตามสั่งริมลำน้ำนะคะ แล้วก็เป็นร้านแบบบ้านๆนั่นก็คือร้านอาหารตามสั่งป้านุชค่ะ เขามีทั้งก๋วยเตี๋ยวแล้วก็อาหารตามสั่งด้วยนะคะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยค่ะ
สนามบอล ไปเลี้ยวตรงเลยรถจอดนะ ตรงเลยรถจอดนะไปเลี้ยวอีกซอยนึง
สวัสดีค่ะป้านุช
ค่ะ
ค่ะป้านุชขายอะไรบ้างคะ
ขายอาหารตามสั่งขายก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวเนื้อค่ะ
อ๋อ น้ำใสต้มยำน้ำตก
ค่ะ
บรรยากาศดีเนาะที่นี่
ค่ะ
<laughs> ราคากี่บาทอ่ะป้านุช
ก๋วยเตี๋ยว25ข้าว30ค่ะ
ฮะ25 บาทเอง
ค่ะ
ข้าวก็30เอง
ค่ะ
มีหมูมีเนื้อ ไก่
มีตับ
ตับ
ค่ะ
ทะเล
มีทะเลมีกบมีปลาไหลมีอาหารป่าด้วยอะค่ะ
อ๋อ อาหารป่าก็มีเหรอจ๊ะ เช่นอะไรจ๊ะหมูป่า
ค่ะมีกบมีปลาไหล
กบ โอ้โห หลายอย่างเลยนะคะ เออ ทำไมโมเพิ่งเจอเนี่ย บรรยากาศดีมากๆเลย แล้วก็อยู่ใต้ต้นคูนด้วยไม่ร้อนเลยเนาะ
ค่ะ
โอ้โห สุดยอดมากค่ะ ขายมากี่ปีแล้วจ๊ะเนี่ย
ก็ หลายปีแล้วค่ะ
หลายปีแล้วนะคะ5 ปี
ได้ค่ะ
ได้ประมาณ5 ปีนะคะ กระเพราเนื้อก่อนนะคะทุกคน ค่ะ มีใส่ถั่วด้วยนะจ๊ะ ถ้าไม่ใส่ก็บอกแม่ค้าได้นะ
จ้า
ของหนูกะเพราหมูไม่ใส่
ค่ะ
บรรยากาศดี โอ้โห จะมีใครวิวดีแบบป้านุชไหมคะเนี่ยร้านแบบนี้ นี่ ร้านเขาอยู่ตรงข้ามบ้านเขาค่ะ เผลอๆกะเพรานี่ปลูกเองอีกอะ กะเพราอยู่หน้าบ้านเหรอคะ
ค่ะ
กะเพราอยู่หน้าบ้านเลยนะจ๊ะ นี่ โอ้โห น่าทานมากค่ะทุกคนค่ะ นี่
จะเค็ม ก้นหม้อ
นี่ น่ากินค่ะ30 บาทได้กะเพราเนื้อทุกคน
จ้า
โอเค ขอบคุณค่ะแม่นุช
ข้าวมันไก่
เป็นร้านอาหารแบบบ้านๆนะคะ
จ้าแป๊บนึงลูก ยำไม่มี
ร้านลุงอะ
เออมียำมี
สุดยอดเลย
ไปใส่น้ำตาล
ค่ะ
โอ๊ยขุน
ค่ะ น่ากินมากค่ะกะเพรา ใส่ไปแล้วจ้ะ บรรยากาศ
ลม
นี่ น่าทานมากค่ะ ขอบคุณค่ะ บรรยากาศดีมาก อันนี้ก็จะเป็นเครื่องเคล้าของทางร้านนะคะวัตถุดิบต่างๆค่ะ ก๋วยเตี๋ยวหมดก่อนแสดงว่าก๋วยเตี๋ยวขายดีนะคะเนี่ยวันนี้
อากาศเย็นด้วย
อากาศเย็นใช่ไหมแม่
ขายไม่ค่อยดีแล้ว
กินของร้อน
ค่ะ
วันละประมาณ300 ชามได้
300 ชามได้นะคะ <laughs> เริ่มจากใส่น้ำมันจ้า ชอบเลยบรรยากาศแบบนี้แม่หนาวปะ น่าจะไม่หนาวเนาะเพราะว่าเราทำงานไปด้วยเนาะ
ไม่หนาวแล้วค่ะ
อ๋อ โอ้โห ซุปเปอร์ลม ไก่จะปิวแล้วแม่เมื่อกี้ โอ้โหทุกคนหู อุ้ย ไม่ได้สัมผัสแบบนี้มานานแล้วโมตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะ นี่ค่ะ อาหารราคาประหยัดนะคะบรรยากาศที่หาซื้อไม่ได้นะคะ ต้องมาที่นี่เองเลยนะ
ไอ้ทน
อืม ถ้าใครมาที่จังหวัดสิงห์บุรีก็ขอเชิญร้านนี้ได้เลยนะคะ บรรยากาศดีๆ แม่ค้าอัธยาศัยดีนะคะ มาที่นี่ได้เลย นี่ค่ะ เราก็จะใส่กระเทียม กระเทียมที่แม่เขาทำไว้ น่าทาน
ไม่น้อง
โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะคะ โมสั่งเป็นกะเพราหมูมาจานหนึ่งแล้วก็กะเพราเนื้อจานหนึ่งนะคะ 30 บาทเองค่ะทุกคนดูค่ะ นี่ค่ะ ให้ปริมาณแบบไม่น้อยเลยนะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะคะ ชิมเลยค่ะ อีกคำหนึ่ง
หมดแล้ว จะสั่งอีกก็ตามเขา
บรรยากาศข้างหลังดีมากเลยค่ะ เป็นแบบลำน้ำเนาะ เป็นร้านแบบกึ่งแพอะดีมากๆเลยค่ะเพื่อนๆคะ รสชาตินะคะ คือดีเลยค่ะ ผัดกะเพราหมูนี่คือผัดหอมนะคะ แล้วก็
สองจานนะกะเพราเนื้อ
มีหมูมีไก่มีแบบให้เลือกหลากหลายนะคะ นอกเหนือจากหมูจากไก่มีให้เลือกหลากหลาย มีอาหารป่าอะไรด้วยนะ แต่ต้องรีบมานะคะ ถ้าสมมุติว่าหลังเที่ยงไปแล้วอาจจะมีของไม่ครบนะคะ รสชาติใช้ได้เลยข้าวนี่เป็นข้าวหอมมะลินะเพื่อนๆ มีส่วนผสมของข้าวหอมมะลิ คือนุ่มค่ะ ใช้ได้เลย
แล้วก็เกาเหลาลูกชิ้นเนื้อ
ถ้าใครมาที่สิงห์บุรีขอแนะนำเลยค่ะ
อะไรหมดอ่ะ
ร้านนี้ยังไงอยู่เนี่ยไฟดูไฟอะแกดูไฟกันอ่ะ มันมีไฟที่ไหนอะ อ๋อ
โมไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยวเลยวันนี้เพราะว่า
กูว่าจะมาคุยกับมึงซะหน่อยเออเนี่ย
ก๋วยเตี๋ยวแบบหมดแล้ววันนี้ โมมากินเที่ยงกว่า น้ำซุปรสชาติหวานหอมนะคะไม่เค็มมากกินกะเพราเนื้อกันนะคะ30 บาทเหมือนกัน นี่ท่าทางจะเผ็ดอ่ะเพราะว่าสั่งแบบเผ็ดมา
ท่านรอง ท่านรองเหรอ
จัดจ้านเลยค่ะ
รองหรือเลขา นะแล้ว รองหรือเลขา
ไม่รู้ เป็นได้ทั้งสองอย่าง อยากเป็นจังเลย
อยาก
อยากเป็นจัด
30 บาทมีน้ำซุปด้วยอ่ะสุดยอดมากๆค่ะ มีบริการส่งประจำแม่
มีค่ะ
ฮะมีบริการส่งด้วยใกล้ๆละแวกใกล้เคียง
จ้า
บริการส่งด้วยนะคะร้านนี้ ขอชิมอีกคำหนึ่งนะคะ
เดี๋ยวไปดูไอ้อูเทียโซเวอร์ เป็นประสบการณ์
เดี๋ยวโมขอตัวกินก่อนนะคะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆบ๊ายบายค่ะ